เปิดประวัติปลื้มหนุ่มที่เป็นข่าวกับเบียร์เดอะวอยซ์โปรไฟล์ไม่ธรรมดา เคยโลดแล่นในวงการ ในที่สุดก็ออกมาเคลียร์ปัญหาระดับชาติ หลังจากถูกตราหน้าว่าแอบแซบกับแฟนของเพื่อน จนอื้อฉาวไปทั้งวงการ โดยชาวเน็ตตามไปถล่มทุกแพลตฟอร์ม ล่าสุดเบียร์เดอะวอยซ์ก็ออกมาชี้แจงแบบหมดเปลือกกับเหตุการณ์ในคืนนั้นว่า พี่ปลื้มเข้ามาจูบจริง แต่ยังไม่ได้มีอะไรกัน และแน่นอนค่ะว่าหนุ่มหล่อที่มาแรงที่สุดในเวลานี้ก็หนีไม่พ้นปลื้ม หรือที่ชาวเน็ตหลายคนรู้จักในชื่อพี่ปลื้ม วันนี้เราจึงพามาเปิดประวัติของปลื้มที่อยู่ในสื่อสาธารณะ ให้ทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้นว่าเขาคือใครกันสำหรับปลื้มสิทธิพัฒน์บอกเลยว่าคนนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดา เคยปรากฏผ่านหน้าจอมาแล้วในฐานะผู้เข้าแข่งขันรายการมาสเตอร์เชฟจนบางคนติดภาพในชื่อปลื้มมาสเตอร์เชฟซึ่งลงสนามแข่งขันพิสูจน์ฝีมือการทำอาหารผ่านด่านเข้าไปได้ไกลสุด สามสิบ คนสุดท้าย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ